สวัสดีทุกๆคนนะวันนี้ชิล่าจะมาสอนวิธีการใส่ค่าพิกัดลงไปในแบบของเรานั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็น อีกเรื่องหนึ่งละมันเป็นเรื่องของการทำงานในระบบของการทำ survey นะคะซึ่งภาคหลังเนี่ยชิล่ามีการทำ survey แล้วก็มีการรับงานกับลูกค้าเนี่ยไปหลายงานซึ่งคิดว่าก็น่าจะมีความรู้พอที่จะเอามาแชร์ทุกๆคนได้นะคะ ชิล่าเลยจะต้องทำคลิปย่อยของการใช้คำสั่งในการทำงาน เกี่ยวกับ survey นะเพราะว่า ถ้าเราไปลงอัดไปในคลิปสอน survey อ่ะมันก็จะเสียเวลาไปหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าการที่เราใส่ค่าพิกัดลงในแบบอ่ะมันก็มีข้อดีก็คือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานคู่กับ survey นะเขาอาจจะอยากให้เราใส่ค่าพิกัดลงมาให้เขาหน่อยนะเราก็สามารถที่จะทำงานได้นะก็คือทำเป็นนั่นเองแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นความรู้รอบตัวของทุกคนไปนะว่าเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านการใส่ point พิกัด survey ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปในการสอนใส่ค่าพิกัดนะเวลาที่เราออกแบบเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดนะคะ direction ของเขานั่นเองซึ่งการให้ค่าพิกัดเนี่ยมันจะทำงานอยู่ในระบบค่าของ north กับ east นะคะซึ่ง การใส่ค่าพิกัดลงไปเนี่ย north กับ east มันก็แทน แกน x กับแกน y นั่นเองว่ามันอยู่ตรงไหนในองศาพื้นที่หน้างานจริงของเรานะคะซึ่งมันก็จะตรงกับแบบนะคะ การที่เราจะใส่ค่าพิกัดลงไปเนี่ยเราจะต้องมี AutoLisp AutoLisp ก็คือเป็นเหมือนตัวเสริมอะที่เราจะต้องโหลดเข้ามาเพื่อที่จะเอามาทำงานควบคู่กับโปรแกรม AutoCAD ของเราเพราะมันไม่สามารถที่จะใส่ค่าพิกัดให้เราได้นะคะ โอเค อย่างแรกเลยคือเราต้องดึง AutoLisp เข้ามานั่นเองก็คือเราอะให้เรามาที่ตัวแท็บที่ชื่อว่า Manage นะคะแล้วก็กดที่คำว่า Load Application ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์คีย์ลัดได้ก็คือ App Load A P P L O A D นะคะนั่นเองเดี๋ยวชีน่าจะมาคลิกในตัวนี้เอาละกันนะคะ พอเราอยู่ในหน้าต่างนี้เนี่ยจะเห็นว่า ชีล่ามี AutoLisp ถึงสองตัวเลยก็คือ AutoLisp ที่เป็น แอล บี กับ AutoLisp ที่เป็น L N E นะคะขอโทษที เอ็น อี เนี่ยจะเป็น แอปตัวที่เขาใช้กันเยอะมากนะคะก็คือหลายๆคนที่พี่ๆที่เขาสอนกันอยู่ใน YouTube แบบก็จะใช้ค่าพิกัด แอล อี เอ็น อี นะคะเออเบอร์ละ เอ็น อี นะซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาสอน แอล บี กันก่อนจะมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะคือสองตัวเนี้ยเราสามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะพี่เชื่อก็มาขอจากพี่ๆที่เขาสอนมาใน YouTube นั่นแหละแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาทำงานเองนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ แอล บี นะ กดโหลดแล้วก็กด close ไปเลยนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้โหลดมันจะเด้งหน้าต่างมาให้เรากด always ไปเลยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าโปรแกรมใหม่บางทีมันจะขึ้นให้เรากดว่าจะดึงมาทุกครั้งไหมอะไรแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะใส่พิกัดตรงนี้นะ เราดึง แอล บี มาแล้ว เราก็ใช้คำสั่ง แอล บี ไปเลย enter หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็ใส่ไปได้เรื่อยๆเลย โดยที่ไม่ต้องกด space bar อะไรก็คือรันไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะกด อี เอส ซี ออกนะคะ แอล บี เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีที่จะชอบใช้นะ ก็เพราะว่ามันมีตัว legend ก็คือตัวลูกศรนั่นเอง มันทำให้แบบเวลาเราไปอ่านแบบหน้างานอ่ะ มันก็จะเกิดความสับสนน้อย เพราะว่ามันชี้มาที่จุดเลยนะคะ ส่วนข้อเสียมันมีสองอย่างที่จะมองนะ ก็คืออย่างแรกก็คือ east มันอยู่ด้านบน north อยู่ข้างล่าง เวลาเราอ่านค่าในกล้อง survey อ่ะ north มันจะอยู่ข้างบน east มันอยู่ข้างล่าง ซึ่งมันอาจทำให้เราเกิดความสับสนในการอ่านแบบได้นะคะ ส่วนข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่สามารถตั้งค่าสเกลของ text ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการสเกลมันอะเวลาที่เราแบบใส่ค่าพิกัด แล้วเราก็ match มันเข้าไป มันก็จะเป็นแบบความซับซ้อนในการทำงานเพิ่มอีก step หนึ่งนะ ซึ่งก็แบบบางทีก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเสียเวลานะคะ โอเคสำหรับ แอล บี ก็จะใช้งานประมาณนี้นะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการใช้คำสั่ง เอ็น อี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโหลดกัน จริงๆที่โหลดมาแล้ว เดี๋ยวจะโหลดให้ดูนะ โอเค พอเราโหลดตัว AutoLisp เอ็น อี มาแล้วเนี่ย เอ็น อี จะใช้คำสั่งอีกแบบหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู ซี โอ แล้วก็ enter นะคะ ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราใช้คำสั่งครั้งแรกเลยเปิดไฟล์มา มันจะไม่ได้ขึ้นไอตัวที่เขียนว่า what is the text height นะ มันจะขึ้นเป็น scale ให้เราใส่ มันจะเขียนว่า scale plot อะไรสักอย่าง อันนั้นก็คือว่ามันจะถามว่าเราจะ plot กระดาษเป็นกระดาษขนาดเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะ plot เป็นหนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อร้อย ก็ให้เราใส่เลขไปนะคะ ส่วนอันเนี้ยชิล่าดึงมาแล้ว ถ้าดึงเคยดึงมาแล้วเนี่ย ครั้งที่สองอ่ะ มันจะขึ้นให้เราตั้งค่าตัวไซส์ของตัวฟอนต์เลยนะ ถ้าเราตั้งค่าตัว plot เสร็จปั๊บเนี่ย พอขึ้นหน้านี้ให้เราเลือกเลยว่าเราจะใช้ขนาดของตัวอักษรเท่าไหร่ สมมุติชิล่าจะเอาห้านะ ก็กดห้าแล้ว enter ไปเลย เสร็จปั๊บเราก็มาคลิกที่ตัว point เลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะจะเห็นว่าการใช้ AutoLisp เอ็น อี อ่ะ ข้อดีคือมัน clean นะ เพราะว่ามันอ่ะจะไม่มีลูกศร แต่บางคนอ่ะแบบคือมันไม่ถนัดนะ เพราะว่ามันไม่ได้ชี้ไปที่ point นะ บางคน point แบบจุดพิกัดอ่ะมันเยอะนะ ก็จะไม่ชอบ อย่างชิล่าใช่ไม่ชอบ จะชอบใช้ แอล บี เพราะว่ามันมีตัวเส้นที่เป็นตัวลูกศรนะ มันดูง่ายถึงแม้ว่า north จะอยู่ข้างล่าง แต่ว่าชิล่าชินไปแล้ว อย่างเงี้ยนะ คือทั้งสองอย่างเนี้ยสอง AutoLisp เนี้ยมันทำงานได้เหมือนกันเลย ใส่ค่าพิกัดได้ตรงกันเลยนะ อยู่ที่แต่ละคนจะเลือกใช้นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ AutoLisp ที่เป็น เอ็น อี กับ แอล บี ค่าพิกัดก็จะตรงกันนะคะ ซึ่ง เอ็น อี จะคนนิยมใช้มากกว่าเพราะว่าเนี่ย North มันอยู่ข้างบนแล้วก็ East มันอยู่ข้างล่างนะคะ ก็สำหรับการใส่ค่า point พิกัดก็จะมีการทำงานแค่นี้นะคะไม่ได้ยากเลยแต่ว่าชิระก็จะเกริ่นให้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นมหากาพย์ของการทำงานทางด้าน Survey ละนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการ Survey นะในการออกแบบก็เดี๋ยวชิระจะทำคลิปการ Survey เบื้องต้นให้ทุกๆคนได้ดูเลยนะก็เดี๋ยวหวังว่าชิระจะทำเสร็จเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันก็จะมีหลายขั้นตอนนะแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปรับงานเองได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะฝากไว้ให้ทุกคนด้วยใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย